ครับมาพอกันอีกแล้วคือเก่าครับสำหรับ อี พี นี้ มีอาหารสิงโตครับนี่เนี่ยสับเรียบร้อยครับก้อยเหนียวครับผม ขั้นแรกใส่กันครับผมมีดีใส่ดีก่อนหน่อยนึง นี่ ตามไปด้วย ครับผมนิดหน่อยเนาะไม่ต้องใส่หลายดอก ก็เพราะมีสีสันก็พอ ครับเรียบร้อยใส่เข้าไป แกงยากยากครับนี่แหละครับผู้ใดไปซื้อแกงซื้ออย่างก็ยากยากกับการการมัดนี่แหละครับแกก็บอก จักยังไงแต่ละอย่างเลย นี่ครับ ตอนมัดมัดนี่ดีหรอกตอนแกแกยากนี่ พอครับจะใส่หลาย เดี๋ยวมันจะแดงเกินไป ตามไปด้วยเกลือครับผม ต้องใส่หลายไปหน่อยนะครับอย่ามันเข้ม ใส่เข้าไป น้ำปลาร้านิดหน่อยครับ อืม และขาดบ่ได้ก็คือนี่ครับ ใบมะกรูดหั่นฝอยใช่ไหมครับเดี๋ยวหั่นกัน มีเลือดแล้วครับเราต้องเอาเลือดใส่ด้วย พอครับ ใส่หลายบ่ได้ดอกมันฉิวปุ๊บ แล้วก็ผงนัวครับผม ผมเรียกนะครับ สีเหนียวหน่อยนึงครับเพิ่นลาบเหนียวชาวบ้าน นี่ครับเห็นมีสีสันครับเลือดต้องใส่หลาย เดี๋ยวพักไว้ก่อนครับล้อล้อตอนก้อยดิ ซิมือแล้วครับไม่ค่อยขมปานใดเดี๋ยวใส่ต้องขมอีกนิดนึง ปรับโอ้โหโอ้โหโอ้ ขมแทบเลยครับบ่เหลือ ผมตายเบาขึ้น ใส่เกลือนิดหน่อยครับตอนนี้เค็ม เราจะเริ่มปรุงกันเลยครับอันนี้ เริ่มปรุงกันเลยนะครับ ตามไปด้วย พริกครับผม ใส่พริกเข้าไป เดี๋ยวใส่หลายครับ มันจะแก้บ่ได้ไม่กันเนี่ย ขอน้ำปลานิดนึงครับ ขาดบ่ได้ต้องของมึงเลย ผมเล่นนะครับ จะได้กินเลยเนี่ย ตามเข้าไปอีกอย่างหนึงคือข้าวคั่วครับชิมเบิ้งแล้วก็สิใส่หอมแล้วก็น่าจะแล้วครับ ใส่อะไรกันแย่ครับเนี่ยใส่บ่ได้ จะได้กินเลยเนี่ยหอมนะครับหอมไม่ไหวอยู่แล้วได้บักสองเช้านี่ดีไร นี่ครับคนเอาเข้ากันเลย ขออนุญาตใส่มือซิมนะครับเนาะ โอ้ขมใส่ได้ครับ ผมว่าเค็มอีกหน่อยนึง พอดีเลย ตบท้ายด้วยหอมครับผม
ชอบมากองนี้จัง
นี่ครับหอม ครับซอยใส่เลย ปับปับ ผมมือไปน้ำแดงคือเป็นบ่ครับวางสเต็ปหูได้คนบอกคนกันไร บ่มีพลาดครับ แต่มือกุดไปแล้วบอเรียนนะครับบอเรียนนี่ครับ หั่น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  ครับผม ใส่เลยครับบึ้ม ครับไปกินแล้วด้วยครับเนาะเดี๋ยวซิมครับซิมเบื้องไหนจะเป็นอันเรียวเรียวได้นะผมว่าพอดี โอเคครับผมจะจัดจานกันเลยครับผม นี่ครับจัดจานกันครับผมนี่จานเตรียมมาพร้อมเตรียมพื้นที่อยู่ครับเมื่อกี้นี่นี่ครับ ก้อยครับก้อย ก้อยแซ่บๆนี่ครับ ตามไปด้วยนี่ มากินด้วยกันนะครับก้อยเนื้อขมๆครับ กับบักสองเศร้าพอกันไหมครับผม